ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป แสงไฟก็ผุดขึ้นมา ตลาดเซฟวันเมืองโคราชยามสนธยา พ่อค้าแม่ค้าดูคึกคักเป็นพิเศษ มีของกินของใช้ให้เลือกซื้อมากมายจนละลานตา โดยเฉพาะในหมวดอาหารการกินมาที่นี่ที่เดียว จบ จะเป็นอาหารพื้นบ้านแบบโบราณต้นตำรับ ก็หลายหลากมากมี จะเป็นอาหารแบบไฮโซผู้ดี ก็มีให้เลือกซื้อเลือกหาในราคาที่ไม่แพง ชอบแบบไหนก็จับจ่ายซื้อหาได้ตามชอบใจ เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน มาโคราชคราวใด อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายกันนะครับ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง ตลาดเซฟวัน ริมถนนมิตรภาพ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน